พี่น้องเอ๋ยกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกพี่น้องนะครับ
วางลง แบงค์ สวัสดีครับ อ๋อท่ามะโอไม่ลาวครับ
เราหนึ่งสองสามสี่ เราหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ว่ากันต่ออู้กันไปน้อยพ่อแม่นะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ อ่าก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเนอะนะครับคุณพ่อคุณแม่ การแสดงก็แสดงกันไปนะครับอ่าพ่อแม่จะติดทองลูกนิมิตก็ติดกันไปนะครับ จะเริ่มทำบุญอันใดก็น้อมเชิญได้นะครับในช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าน้อมเชิญได้เนอที่ทองลูกนิมิตในช่วงนี้นะครับ ขอยกมือสาวันทานอบน้อมพระพุทธแห่งเจ้าประธานที่สถิตไว้พระในวิหารพร้อมบานสมภารเจ้าอาวาสวัดนี้ พร้อมพระภิกษุสงฆ์องค์เณรที่นี่ทุกตนทุกองค์กราบนบเสื้อวัดเสื้อวาเทตราที่เคารพผมขอกราบไหว้ดีๆ
เขาโยนเลยโยนเลยโยนแถว
เสียงที่อูนี้ผมขอสุมากับศรัทธาหนุ่มเฒ่า
โยนแถวโยน
หลอนผมโอ้จากับภูมิท่านเจ้าได้ผิดพลาดไปในวัด
โยนแถว โยนแถว ถ่ายรูปหน่อย
อู้มากปากลายบ่ถูกบ่ชัดปากอู้จับจับผิดพลาดตรงไหนผมขออภัยครับผมท่านเจ้าศรัทธา
น้องแพทย์กำคาน แพทย์กำคาน มันแบบสื่ออ่ะขี้หามกองไงบะอาด
ที่มาในงานวันนี้
ตานี่คิง
ได้เชิญท่านพร้อมทำบุญกุศลช่วยกันแบ่งบุญสืบไปวันหน้า
คิงก็ต้องดูอีกอะถึงจะสื่อ หามาโคตรขึ้นมา
บ่ใช่ผมสอนก็ลุงแม่ป้าตามพระพุทธเนตรไว้
แถวหัวแม่ตีนเปี้ยงกันก็พอกะ เอออยู่นี่
อันสปะตานังคือท่านจำไว้สปะสิ่งอันนานาบริจาคการตื้อจักได้บุญหนาฮะ
พอตีกองอยู่กลาง หนึ
เออได้ไป่พูดเลยลง
งสอง
บริจาคการตื้อจักได้บุญนาโดยเหตุนี้นาภู